โดนความประพฤตินู่นนี่นั่นนะกับการตีเงินเดือนค่าของเราที่เราเรียนมาแทบตายแบบนั้นนะ แต่วันนี้คุณมุ่งหวังว่าอีก1ปีคุณจะมีรายได้1ล้านบาท 500,000 บาท 300,000 บาทแล้วแต่เนี่ย แต่คุณไม่เคยเลยที่จะมานั่งเรียนรู้ไม่เคยเลยที่จะจับหนังสือมาอ่านพัฒนาตัวเองไม่เคยเลยที่จะฝึกปรือ ว่าคุณต้องรู้อะไรบ้าง ช่องทางของธุรกิจตรงนี้นะถ้ามันสามารถตอบโจทย์คุณได้ว่าคุณเรียนมันสุดๆ1ปีคุณสามารถมีเงินเดือนประจำเดือนละแสน 500,000 300,000 1ล้านบาทเนี่ยคุณต้องรู้อะไรหลักสูตรที่1คุณต้องรู้อะไรสูตรที่2คุณต้องรู้อะไร เรียนหนังสือเรายังต้องมีป.1 ป.2 เลย เรายังต้องท่องกอไก่เราถึงจะสะกดคำออกเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ต่อให้คุณไม่รู้เรื่องเครือข่ายแต่คุณต้องการผลลัพธ์ ที่เงินเดือนแบบนั้น คุณต้องการผลลัพธ์คุณต้องการมีรายได้เยอะคุณถึงต้องไปเรียนวิศวกรคุณถึงต้องไปเรียนหมอเพราะคุณรู้ว่าหมอเนี่ย มีรายได้เยอะเป็นแสนๆคุณรู้ว่าหมอเรียนยากคุณรู้ว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากแต่คุณก็ต้องเรียนเพราะคุณต้องการผลลัพธ์ มันก็เหมือนกันวันนี้คุณต้องการผลลัพธ์ว่า1ปีคุณต้องการรายได้ 300,000 บาทต่อเดือน 500,000 บาทต่อเดือน คุณต้องการ เป็นตำแหน่ง RMD ที่มีรายได้มีเงินเดือนประจำอยู่ที่ 10,000 เหรียญ อย่างเงี้ย 10,000 เหรียญประมาณเดือนละ 300,000 ไม่รวมรายได้อย่างอื่นอย่างเงี้ย คุณจะต้องทำยังไง ไม่รู้อะไรเลยก็ต้องมาเรียนรู้ถูกไหมคะซึ่งปัจจุบันคอร์สเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์อินเทอร์เน็ต ก็ได้รับความนิยมอย่างมากทั้งในและต่างประเทศเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีความสะดวกเราไม่จำเป็นต้องออกบ้านไปเรียนเราไม่ต้องเดินทางไม่ต้องเสียค่าเดินทางเสียค่าที่พัก เราสามารถที่จะดูและทบทวนนะคะแม้กระทั่งฟังโซดาสอนแบบเนี้ย นะคะเพื่อนๆก็สามารถเรียนอยู่ที่บ้านทบทวนได้ตลอดเวลาเท่าที่เราจะมีเวลาให้ได้ขับรถอยู่ก็เอามาเปิดฟังนะคะแทนที่จะฟังเพลงก็ช่วงนี้1ปีเนี่ย ก็ซีเรียสหน่อยนะก็ฟังเสียงโซดามากๆหน่อยเท่านั้นเองนะคะคือเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ย ธุรกิจหรือว่าหลักสูตรอะไรต่างๆที่จะพัฒนาต่อยอดนะคะให้ตัวเองมีแนวคิดที่ถูกต้องที่ใช่เนี่ยก็ต้อง ลงทุนกับมัน เงินทุกบาททุกสตางค์ถ้าเพื่อนๆจดมันว่านี่คือค่าหน่วยกิตนะ ค่าเรียน A View from the Edge ที่พัทยานะคะ ตอนนี้จาก200เหรียญลดลงเหลือ100เหรียญเนี่ย ถ้าใครซื้อก่อนหน้านั้นเขาจะลดให้200เหรียญตอนนี้ลด100เหรียญก็จะเป็นเหลืออยู่ที่ จาก589เหรียญเหลืออยู่ที่489เหรียญรีบๆจอง ท่านจดเลย 15,000 บาทเนี่ย ถามว่าวันนี้ถ้าท่านเรียนรู้แล้วท่านได้อะไร ถ้าเราบางคนนะอยากเรียนหุ้น อยากเรียนเรื่องตลาด Forex อยากเรียนเรื่องโอ้ยการเงินทางอินเทอร์เน็ตรู้ว่ามันได้เงินมากมายโอ้เสียเงินกับพ่อมดการเงินเนี่ยคอร์สละ 3-4 แสนยอมทุ่มเลยค่ะเพื่อนๆเพราะอะไรเพราะเขารู้ว่าเรียนแล้วจบแล้วเขาได้อะไรไงคะเพราะฉะนั้นนะคะการเรียนเป็นเรื่องสำคัญแล้วบริษัทเราอ่ะมี training มีระบบการเรียนที่ดีไม่ว่าจะเป็นงานใหญ่ๆอย่างเช่น bootcamp นะคะอนาคตมันก็ต้องจัดที่บ้านเราอย่างโซดาเองอ่ะไป bootcamp ที่สิงคโปร์1ครั้งงานโมเมนตัม1ครั้งและก็งานอวิวที่จะจัดที่ไทยแลนด์ที่พัทยาวันที่7ธันวาก็อีก1ครั้งคือจะไม่พลาด นะคะมันถือเป็นการลงทุนการเรียนให้กับตัวเองเติมพัฒนาสมองแล้วก็พัฒนาศักยภาพของตัวเอง นะคะแล้ว เราเรียนเนี่ยนะคะการเรียนมันไม่มีที่สิ้นสุดพอเราเรียนแล้วปุ๊บมันก็เหมือนกับเรากำลังสร้างคุณค่าให้ตัวเรานะคะ เพราะตอนนี้เนี่ย เราต้องคืออย่าง จนในโจทย์ของเราก็คืออะไรคะคือการสร้างคุณค่าตัวเองก่อนแล้วนำคุณค่านั้นไปแบ่งปันให้กับผู้อื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้ท่านทุกท่านพร้อมว่าวันนี้1ปีทุกท่านต้องการรายได้ขั้นต่ำ RMD เนี่ยปีหน้าเราจับมือกับคนดาวนะคะเราจะสร้าง RMD ไม่ต่ำกว่า100รหัสใครคือ1ใน100คะท่านหรือเปล่า ถ้าเป็น1ใน100มันก็ต้องเห็นอยู่ในแววตาอยู่ในเขาเรียกอยู่ในเลนตาของ upline ที่เขาต้องการจะปั้น เพื่อนๆอยู่ตรงไหน นะคะวันนี้ โอเคทุกคนเข้าใจแล้วอันที่1คือสร้างคุณค่าของตัวเอง ทีนี้อันที่2ความลับที่2คือแบ่งปันคุณค่าของเราให้กับผู้คน เมื่อเรามีความรู้มีทักษะมีความสามารถแล้วอ่ะเราก็เริ่มแบ่งปันให้กับผู้มุ่งหวังให้กับผู้คนเพื่อนฝูงไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ การให้วิธีการที่จะแก้ปัญหาในการทำธุรกิจให้กับผู้มุ่งหวังให้คำปรึกษาที่ดีหรือแม้แต่การให้กำลังใจ และนี่ก็คือสิ่งที่ผู้นำไม่เคยบอก คนในอดีตต่างๆหรือเราไปทำที่อื่นก็ไม่เคยบอก ทันทีที่ผู้คนได้รับคุณค่าจากคุณแล้วอ่ะจากเพื่อนๆแล้วอ่ะเขาจะมองเห็นคุณในฐานะผู้นำในสายตาของผู้มุ่งหวังคุณนะเขาจะมองคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นที่ปรึกษาที่มีความรู้ความสามารถที่จะช่วยเหลือและแก้ปัญหากับเขาได้อย่างแท้จริงเลยทีเดียว และสุดยอดเคล็ดลับนะที่โซดาอยากจะบอกเพื่อนๆวันนี้เนี่ยคือ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดแล้ว แล้วค่อยลงมือทำแล้วค่อยแบ่งปัน นะคะคุณเพียงแต่เรียนรู้ให้มากกว่าผู้มุ่งหวังนิดหน่อย มีความรู้มีทักษะมากกว่านิดหน่อยหนึ่งระดับก็ยังได้ มันก็เพียงพอแล้วค่ะเพื่อนๆที่จะแบ่งปันมันออกไปเพื่อดึงดูดผู้มุ่งหวังให้เข้ามาหาคุณ ไม่ใช่ว่าคุณมีความรู้ระดับเดียวกับเขาเลยอ่ะเขาถามอะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน เราจะเอาอะไรไปดึงดูดเขาถูกต้องไหมคะ นี่คือสูตรลับความสำเร็จของนักธุรกิจชั้นนำทั่วโลกเขานำไปใช้และประสบความสำเร็จกัน อย่าลืมนะคะ ว่าคนเป็นแสนเป็นล้านคนในธุรกิจเนี้ยกำลังรอการแบ่งปันของเราอยู่ คิดดูนะคะว่า World Venture เนี่ยณปัจจุบันนะดูในผังจริงๆแล้วมีคนที่อยู่ในเลนของการทำธุรกิจอยู่1,000 กว่าคน วันนี้ถ้าเราสามารถลุกขึ้นก่อนเข้าใจก่อนสร้างคุณค่าให้กับตัวเองก่อนแล้วนำคุณค่านั้นไปแบ่งปันให้กับผู้คนผู้มุ่งหวังไปเล่าเรื่องไปบอกให้ทุกคนเขารู้ว่าที่นี่1 ปีสามารถสร้างเงินเดือนประจำให้ได้เท่าไหร่แล้วต้องทำอย่างไรบ้าง รับรองค่ะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนามันไม่ได้ยากเลยจากที่นี่แต่ที่มันยากเพราะคุณคิดว่ามันยากตั้งแต่คุณยังไม่ทันได้เริ่มต้น วันนี้เริ่มต้นที่ตัวคุณด้วยการสร้างคุณค่าให้ตัวคุณเองคุณจะต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องอย่ากลัวที่จะจ่ายเงินสำหรับการศึกษาไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือหลักสูตรต่างๆที่จะพัฒนาตัวคุณเองให้เป็นผู้นำให้ได้ ใครๆก็จะต้องการร่วมงานกับผู้สำเร็จค่ะเพื่อนๆไม่มีใครหรอกค่ะที่จะสมัครเข้ามาแล้วก็ทำงานกับคนไม่รู้อะไรเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องทำตัวให้เป็นผู้นำผู้อื่นเราจะต้องทำตัวให้โดดเด่นและเราจะต้องทำตัวเป็นที่พึ่งของทีมงานที่พึ่งของตัวเองได้นะคะ แล้วเจอกันนะคะใน การเรียนในคอร์สต่อไปค่ะคอร์สนี้อยากให้เพื่อนๆได้แง่คิดเล็กๆดีๆสำหรับ ทีมงานที่ปรึกษาของคุณค่ะโซดาค่ะโซดาคือเพื่อนของคุณนะคะสวัสดีค่ะ